สวัสดีค่ะต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เข้าสู่รายการกระเทยอยากรู
กระเทยอยากรู้
ตุ๊ตูอยากเล่าค่ะ
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะน้องอะตอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
วันนี้วันนี้มีเรื่องดีๆอะไรที่จะมาฝากกันอีกคะ
โอ้เยอะแยะ แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าช่วงวันหยุดเข้าพรรษา
อืม
อือหือ
ที่ผ่านมามีใครไปเที่ยวที่ไหนบ้างเออ
นี่มีมีมี
หล่อนเข้าวัดได้ด้วยเหรอ
เที่ยวที่ไหน
โอ้ยกอดน่ากอดนะ
เข้าไปไม่ได้เดี๋ยวร้อน
มี มีไปทำบุญมากับคุณพ่อคุณแม่
อืม
โอ้ตายแล้วเป็นแม่
แล้วก็ไปเวียนเทียนเบาๆ
อื ม
เป็นแม่พระมากนะ
มา
อือหือแล้วเบสล่ะ
คะเวียนเทียน
อ๋อก็ล่าสุดก็คือช่วงเข้าพรรษาเป็นวันเกิดคุณแม่พอดี ก็มีแบบว่าไปทานข้าวด้วยกันนิดหน่อย
อืม
คือเป็นวันหยุดครอบครัวเนาะ
ใช
อืมสำหรับพี่นัทพี่นัทไม่ได้ไปไหน
่
ไปไหนคะ
เลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะเพราะว่ากลัวฝนค่ะ
ว้ายตายแล้ว
เป็นช่วงเป็นช่วงหน้า
เจ้าสาว
แล
ฝน
ที่กลัวฝนนะ
้ว
ใช
คะ
ช่วงนี้ฝ่นตกบ่อยมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นจะตกอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ยังไงคุณผู้ชมต้องระวังสุขภาพกันนิดนึงนะคะในช่วงนี้
ใช่
ค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้มีเคล็ดลับมาให้
เคล็ดลับอะไรพี่ตอม
อ่า ต้องระวังนะคะระวังอย่า อย่าให้บริเวณศีรษะหรือว่าเท้าเนี่ยเปียกฝนเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอ่าเป็นหวัดได้ง่าย
อื ม อืม
และที่สำคัญปัญหาที่ตามมาเวลาฝนตก
อือหือ นั่นก็คือกลิ่นอับกลิ่นอับจะมี่แต่ตรงไหนบ้างอะ
เดินไปไหนมาไหนใช
อืมข้างไหนบ้างคะ
จริงๆตรงไหนคือเหม็นที่สุดในตัวอะตอมมา
กลิ่นอับเหรอ
อืม
พูด
ต้องขอบอกว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนนะคะน้ำที่เจิ่งนองบนพื้นเนี่ยทำให้ให้รองเท้าของเรานี่เปียก
ใช่
แล้วก็
อืม
เห็นด้วย
ทำให้เกิดกลิ่นกลิ่นเท้าที่
ใช่เห็น
อืม
แบบว่า
ด้วย
อ๋อถอดรองเท้าออกมาแล้วแบบรถขยะวิ่งมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เน่ามาก
ปลาเค็มมา
ผิวหนังอักเสบเป็น
จริง
เลย
หนองด้วยหรือเปล่า
ใช่โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะที่เป็นปัญหาสำคัญเลยก็คือกลิ่นเท้าวันนี้เราจะมีเคล็ดลับเรื่องของการดับกลิ่นเท้ามาฝากเป็นวิธีที่ง่ายมาก
อืม อืม ค่ะ
อือหือ
ถือว่าง่ายแบบ
อืม
พื้นพื้นพื้นฐานเลยอะ
เริ่มจากอะไรคะ
มาเริ่มเลยวิธีแรกทุกครั้งหลังอาบน้ำนะคะใช้แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นนี้แหละจะช่วยได้ก็คือให้ชโลมโรยโรยโรยลงไปบนเท้าเนี่ยมันก็จะช่วยดับกลิ่นแล้วก็ช่วยขจัดพวก
อืม
ผดผื่นหรือว่าความอับชื้นอะไรอย่างนี้ได้นะคะและอีกหนึ่งวิธีคนที่ชอบดื่มชาใช้ถุงชาให้เป็นประโยชน์ดื่มแล้วอย่าทิ้งอ่ะเอาถุงชาที่ดื่มแล้วนะคะประมาณสัก
อื ม
สี่ถึงห้า ถุงเนี่ยมาแช่ไว้ในน้ำ
อืม
น้ำอุ่นอะกะละมังพอดีพอดีแล้วก็
ค่ะ
อือหือ
เอาเท้าไปแช่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะทำอย่างนี้สัปดาห์ละสองครั้งค่ะ
อืม
อืม
ก็จะช่วย กำจัดแบคทีเรียที่มันเจริญเติบโตอยู่ในเท้าของเรา
อืม
และ
อือ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งวิธีหนึ่งก็คือการปล่อยเท้าให้เปลือยเปล่าบ้างอะไรบ้าง บาง
อืม
อือหือ
คนใส่ถุงเท้าถุงน่องหรือว่าแบบใส่รองเท้า วันหนึ่งแบบหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่ได้
อือหือ
ค่ะ
ถอด
ก็ไม่ได้
ใช่
เลย
หายใจอะไร
รู้ไหมคะว่า
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราหลีกหลีกเลี่ยง่ยากเหมือนกันเรื่องการ
ใช
ค่ะ
ใส่รองเท้าหรือว่าถุงเท้า
ใช
อืม
ทั้งวันอย่างเงี้ยเนาะ
่
เพราะว่าผิวกายผิวหน้าเราอ่ะได้สัมผัสกับแบบอากาศไงมันก็เลยทำให้แบบผิวดูดีผิวอะไรเงี้ยแต่ผิวเท้าของเราอ่ะมันแบบอับชื้นมันทำให้สะสมหมักหมมเซลล์ผิวที่ตายแล้วเอาไว้ทำให้แบบเกิด
ใช่ใช่ อืม อืม
อือหือ
กลิ่นเหม็นได
เหมือนว่ามันเซ้ลล์เซลล์มันตายไปแล้วมันเน่ามันเลยเหม็นอะไรอย่าง
ใช่
ใช
งี้ป่ะเกี่ยวกันปะ
มันก็แบ่บ มันอัดอัดอัดอยู่ข้างในไม่ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างงี้ไง
อืม
พี่อะตอมขอถามอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
หน่อยคนที่มีกลิ่นเท้าเนี่ยจะเกิดกับผู้ชายหรือหรือว่าทุกคนเลยไหม
จริงๆแล้วเกิดได้หมดนะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆแล้วกลิ่นเท้ามันเป็นเรื่องของความการรักษาความสะอาด
มันอยู่ที่ความ ใช
พี่คิดว่ามันมั่นคงไม่เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนว่าจะเป็นหญิงหรือเป็น
อืม
ใช่
ใช
ชาย
และอีกอย่างคือเรื่องรองเท้าเราต้องรักษาความสะอาดของ
่
อืม
รองเท้าด้วยนะ
แต่ถ้าผู้หญิงผู้หญิงคนไหนเท้าเหม็นอันนี้มันก็แย่นะคะ
ใช่
จริงๆโดยโดยเฉพาะผู้หญิง
จริงๆจริงๆทุก
ปวด
เรา
เพศใช
มาก
มันมัน่เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของบุคลิกภาพด้วยในเรื่องของกลิ่นกายใน
ใช
ใช
เรื่องของ
่
่ค่ะ
first impression เนาะ
อืม และสุดท้ายในเรื่องของอ่าปัญหาเท้าหยาบกร้านแล้วก็แตกส้นเท้า
อืม
ค่ะ
แตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็น
ค่ะ
ใช่อาจจะมีคนเคยเป็นนะคะ
อือหือ
วิธีที่ง่ายๆก็คือแช่เท้าในน้ำอุ่นค่ะ ประมาณ สิบ นาที น้ำอุ่นนี้ต้องผสมน้ำมันยูคาลิปตัสหรือเกลือทะเลหน่อยนึงนะ
อ๋อ ค่ะ
อื
คะเพื่อที่จะ
อือหือ
ม
แบบไปทำปฏิกิริยานิดหน่อย พอทีนี้แช่ไปแล้วสักสิบนาทีก็ซับให้แห้งแล้วใช้ปิโตรเลียมเจลหรือที่เรารู้จักดีว่าเป็นวัสลีน
ค่ะ
วัส
นั่นเอง
วัสลีนอ่าฮะ
ลี
วัสลีนก็
ใช่
อืม
ทาทาไปเลยค่ะ
วาสลีนนี่
ทาให้ทั่ว
วัสลีนนี้มันจะช่วยช่วยทำเพิ่มความชุ่มชื้น
จะช่วยเรื่องเรื่องอะไรบ้าง
อ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นทาให้ทั่วแล้วเราใส่ถุงเท้าบางๆเอาไว้สักครึ่งชั่วโมง
ื ม
ค่ะ
อ๋อคือให้แบบอบ
อืม
ใช่ให้เหมือน
ไว้
ให้
มันอบ
ไม่ให้ระเหยใช่
มันเคลือบไว้
ไว้เคลือบ
ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ไว้แล้วพอจากนั้นถอดออกมาแล้วเท้าเราจะสวยเนียนเปล่งปลั่งเลยค่
ค่ะ
อือหือเหมือนเหมือน
ะ อืม
เหมือนอะไรนะซินเดอเรลล่าเนาะเท้าต้องสวย
เท้าสวย
ใช
อื
ใช่ไหม
เพื่อที่จะใส่รอ่งเท้า
ม
เก๋
แก้ว
บางคนเท้าค่าหน้านะคะ
มาก <laughs> เจ้าชาย
ใช่จริงค่ะ
เจ้าชายเห็
<laughs>
เท้าข้าหน้าจริง
นเท้าก่อนค่ะ
อย่าให้เป็นอย่างนั้นกับ
ค่ะ
มา
เรานะคะ
ค่ะ
เท้าสวยแล้ว
ต่อไปเรามาฟังเคล็ดลับง่ายๆบ้าง
อือหือ
เคล็ดไม่ลับในการซื้อของลดราคา
สุขภาพดีหรือเปล่า อ๋
โอ
ๆโอ
อ
้ย
้ ย
ตายแล้วนี่
สุดยอดมาก
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้นี่เมื่อวานเมื่อวาน
ช่วงนี้เป็น
ไป
season sale มาก
เซ็นทรัลเวิลด์มา
ของชอบเลยค่ะ
ใช่พี่ๆ
เซลล์ทุกแบรนด์
เวลาพวกพวกพี่ๆเห็นป้ายลดราคานี่พวกพี่พวกพี่ๆตาวาวกันเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ ว้าวมาก
มากค่ะแทบ
ลูก
แต่
จะ
โทน
แต่แต่ถ้าเป็นเป็นเลขเป็นเลขที่มีจำนวนน้อยๆนี่จะไม่ค่อยวาวเท่าไหร่ค่ะจะต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะ
วิ่งเข้าไปหา ใช่ก็จะ ห้าสิบหรือเจ็ดสิบขึ้นไป
เรามาลองฟังเคล็ดลับง่ายๆกันดีกว่าสำหรับวิธีการซื้อของลดราคาซื้อยังไงถึงจะคุ้มค่านะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยเราต้องตั้งเป้าก่อนว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรบ้างเราเขียนรายการมาเลยเราจะซื้ออะไรบ้างพอไปถึงเราจะได้ซื้อเลยแ
อืม
อือฮึ
ล้วเป็นการไม่เปลืองเวลาด้วย
อือฮึ
อย่างที่สองนะคะ คือตั้งงบประมาณ พวกพี่ๆเคยตั้งงบประมาณเวลาไปซื้อของกันบ้างหรือเปล่า
ไม่
ไม่
ไม่เคย
เคยเลย
เคย
ค่ะก็มีเงินเท่าไหร่ก็อาจจะหมดได้นะคะ
ค่ะ
บางทีบางทีอาจจะซื้อเพราะว่าเซลล์เฉยๆก็ได้
ใช่อาจจะไม่ได้ชอบจริงๆโอ้
ใช่ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจเนาะเห็นอุ้ยเซลล์ต้อง
ใช่
เซล
รีบวิ่งเข้าหาทันทีเลย
ใช่ใช่
ค่ะว่าแล้วยังไงต้องตั้งเป้าการต้องตั้งเป้างบประมาณนะคะ
เราต้องจัดการบัญชีเนาะพูดง่ายๆ
ใช่ต้องทำเป็นบัญชีอะไรเงี้ยเวลาเราไปซื้อเราจะได้เออรู้ว่าเราควรจะซื้ออะไรบ้าง
อืม อือหือ
อะไรที่เราที่สำคัญมากจะได้แบบว่าไม่เกินแบบว่าเกินงบที่เราเตรียมมา
ไม่เกินความจำเป็นด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมว่าป้ายลดราคาแต่ของอาจจะไม่ได้ลดราคาเสมอไปก็มีอยู่นะคะ
อืม
อือหือ
อันนี้แนะนำ
อย่างอย่างที่แบบว่าติดราคาเวอร์ๆแล้วมามาทำมาแกล้งเซลล์อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่มีอยู่เยอะนะคะอันนี้ก็เคยเจอกับตัวมา
อืม
อาจโดนหลอกซื้อจริงแล้วอ้าวไม่ใช่
แล้ว อีกอย่างหนึ่งลองเปลี่ยนรสนิในรสนิยมบ้างบางคนอาจจะชอบซื้อแบบว่าของขวัญเป็นกระเช้าแพงๆลองเปลี่ยน
อ่า
อืม
มาเป็นของกินหรือของใช้ที่มีประโยชน์เนี่ยก็จะช่วย
อือหือ
ทำให้ประหยัดได้เยอะค่ะ
อือหือ
และพี่ๆคนไหนมีเรื่องจะมาแชร์ความรู้อีกไหมคะเนี่ย
อืม ก็มีเรื่องดับกลิ่นเท้าแล้วรักษาตัวเองแล้วก็จะมีเรื่องช้อปปิ้งแล้วต่อไปก็จะวนมาเรื่องการกินเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ทีนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องที่ว่าคนเราน่ะทำดีก็ได้ดีใช่ไหมคะ
สุขภาพดี ค่ะ
ทำชั่วก็ได้ชั่ว
ค่ะ
ทีเนี้ย
ใช่ส
อุ๊ยมาแนว
คนเราถ้า
า
ธรรมะ
เรา
ธุ
กินอะไรเข้าไปเนี่ย
มาแนวธรรมะมาก
มันก็จะออกมาอย่างนั้น
อือ
อืม
ก็คือ
หือ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นแบบเคล็ดไม่ลับนะคะกับการกินเพื่อสุขภาพที่ยืนยาว
โอเคว่ามาเลย
อืมเหมือนที่ฝรั่งเขาว่า you are what you eat นั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ